ทำงานครบจบในเครื่องเดียวต้อง DELL Vostro 3430 สวัสดีครับ มาพบกับผมยุทธนันท์ทองชัยกับการ review โน้ตบุ๊กดีๆ ประจำปี 2025 สำหรับโน้ตบุ๊ก DELL Vostro 3430 ตัวนี้นะครับ มาพร้อม CPU ที่เป็น Intel Core i3 1305U นะครับ มาพร้อม 5 Core แล้วก็ 6 Thread ตัวนี้ Speed up to 4.5 นะครับ ส่วน RAM นะครับ RAM ตัวนี้นะครับให้มาที่8 GB เป็น DDR4 สามารถอัปเกรดเพิ่มได้อีก 1 ช่องนะครับ สูงสุดคือ 16 GB นะครับ ส่วนทางด้านความจุนะครับ ตัวนี้ให้มาเป็น SSD นะครับ 512 GB เป็น M.2 แน่นอนว่าเพียงพอสำหรับงานธรรมดาทั่วไปงานธุรกิจและก็การเรียนนะครับ แต่ถ้าบอกว่ามันน้อยไปก็สามารถที่จะถอดตัว 512 GB นี้ออก แล้วก็อัปเกรดตัว1 TB เข้าไปได้เลย ก็ขนาดจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมจอไซส์อยู่ที่ 14 นิ้วนะครับ refresh rate จะอยู่ที่ 60 Hz ความละเอียด Full HD นะครับสำหรับ panel ของจอตัวนี้นะครับจะเป็น WVA เป็นเทคโนโลยีลิขสิทธิ์ของทาง Dell นะครับ WVA นี้ดียังไงก็คือตัว WVA เนี้ยจะมาพร้อมเทคโนโลยี Comfort View นะครับช่วยกรองแสงสีฟ้าถนอมสายตานะครับช่วยให้เวลาเราทำงานนะครับตาจะไม่ล้า แล้วก็จะให้สีสันที่สดใสครับต่อไปนะครับเรามาดูกันว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มีพอร์ตอะไรให้มาบ้างนะครับทางด้านขวามือนะครับตัวนี้ช่องแรกเลยนะครับเป็นช่องสายชาร์จนะครับตามด้วยช่องต่อสัญญาณ HDMI สามารถต่อไปจอนอกได้ แล้วก็มีช่อง USB มาให้ 1 ช่อง แล้วก็ตัวที่เป็น USB Type C มาให้ด้วยนะสำหรับพอร์ต Type C ตัวนี้นะครับเป็น USB 3.2 นะครับเหมาะสำหรับการโอนถ่ายข้อมูลนะครับเชื่อมต่อชาร์จโทรศัพท์ได้ แต่ตัวนี้จะไม่สามารถเชื่อมต่อพวกจอหรือว่าต่อเป็น Thunderbolt ได้นะครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นตัวแจ็ค 3.5 เอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเครื่องรุ่นนี้มาพร้อมพอร์ตแลนด้วยนะครับถึงจะเป็นเครื่อง 14 นิ้วแต่ให้พอร์ตแลนมา อันนี้เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับ ตัวนี้แลนจะเป็น 10/100/1000 ให้สัญญาณที่เสถียรมั่นคงนะครับทำงานไหลลื่น ตัว USB ซ้ายก็มีอีกช่องหนึ่งแล้วก็มี card reader ที่สามารถอ่านการ์ดกล้องได้เลย เวลาเราทำงานเราอยากได้ภาพอยากได้รูปนะครับลงไปในเครื่องเราสามารถเอาการ์ด SDHC มาเสียบตรงนี้ได้เลยสะดวกมากๆครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับมาพร้อมสี Titan Grey นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 1.4 กิโลกรัมนะครับถือว่าเบามากนะครับตัวแบตเตอรี่เป็นแบต 3 เซลล์ 41 วัตต์นะครับสามารถใช้งานได้ยาวๆประมาณ 5-6 ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีการใช้งานโปรแกรมที่หนักขึ้นมากขึ้น อายุการใช้งานก็จะลดลงตามงานที่ลูกค้าใช้สำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จ 65 วัตต์ที่รองรับเทคโนโลยี fast charge ของทาง Dell ชาร์จได้ 80% ใน 1 ชั่วโมงนะครับขนาดเล็กพกพาง่ายสะดวกครับสำหรับซอฟต์แวร์ที่ให้มาในตัวเครื่องนะครับมาพร้อม Windows 11 แท้ Single Language นะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่า Windows Home Single Language เนี่ยคือยังไง Windows Home Single Language นี่คือ Display จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับตัวภาษาไทยไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ถ้าอยากอัปเกรดเป็นภาษาไทยเนี่ยต้องซื้อพวก Windows Pro ที่สามารถเลือกภาษาได้นะครับตัวนั้นจะสามารถเปลี่ยนภาษาได้ แต่สำหรับ Windows Home Single Language ที่มากับเครื่องนะครับจะได้เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น แล้วก็ยังแถมตัว Microsoft Office เวอร์ชัน2021 Home and Student มาให้ด้วยนะครับ ใช้งานได้ตลอดไม่มีวันหมดอายุเลย ส่วนตัว Microsoft Office Home and Student 2021 นะครับ จะเป็นการ pre-install มากับเครื่องนะครับ ใช้ได้เฉพาะเครื่องนี้เท่านั้น แต่จะสามารถใช้ได้ตลอดนะครับ ไม่มีวันหมดอายุ สามารถเปลี่ยนภาษาได้ เป็นภาษาไทยได้ หรือภาษาอื่นได้นะครับ ตัว Home and Student จะใช้ได้ 3 โปรแกรมคือ Word PowerPoint Excel นะครับ ส่วนพวก Access Publisher พวกนี้ต้องซื้อเพิ่มครับผม และที่สำคัญคือตัว Dell เครื่องนี้นะครับ มาพร้อมโปรแกรมแอนตี้ไวรัสของทาง McAfee ซึ่งสามารถให้ลูกค้าเนี่ยใช้ฟรีได้ 15 เดือนกันเลยนะครับ หลังจากนั้นถ้าลูกค้าติดใจในการความปลอดภัยของทาง McAfee ก็สามารถที่จะต่ออายุได้นะครับ สะดวกสบายมาก และที่สำคัญอีกอย่างก็คือตัวเครื่องนี้นะครับมาพร้อมเทคโนโลยีนะครับแล้วก็แอปของ MyDell นะครับ ตัว MyDell จะเป็นตัวจัดการพวกแอปพลิเคชันนะครับ สามารถที่จะเข้าไป calibrate สีจอนะครับผ่าน Dell Display นะครับ แล้วก็สามารถปรับเสียง Equalizer ปรับเบสปรับเสียงได้นะครับ ผ่านตัว Dell Audio นะครับ ซึ่งสะดวกสบายมาก ซึ่งเวลาเข้าไปเนี่ยเราสามารถที่จะ create ได้เองทั้งหมดเลยสำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจหรือว่าการเรียนนะครับ ให้ทั้งความเสถียรและก็ฟังก์ชันที่ครบครันนะครับ เวลาเราใช้งานเนี่ยตอบโจทย์แน่นอน ถ้าพูดถึงโน้ตบุ๊กของ Dell สิ่งที่เราจะไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือตัวประกันนะครับ มาพร้อมประกัน 3 ปี Pro Support On Site Next Business Day นะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ได้ประกันยาวๆนะครับ แบตเตอรี่ประกันอยู่ที่ 1 ปี ส่วนตัวเครื่องอะแดปเตอร์ประกัน 3 ปีนะครับสำหรับความแตกต่างเรื่องประกันของ Dell นะครับ มันจะมีประกันอีกแบบหนึ่งที่เป็น Premium Support ต่างกันยังไงนะครับสำหรับ Premium Support จะมีการช่วยเหลือทางโทรศัพท์เพิ่มเข้าไปให้ด้วย แต่ Pro Support นี้จะเป็นประกัน On-Site ธรรมดาทั่วไปนะครับ สามารถโทร On-Site ได้ Next Business Day นะครับสำหรับประกันเนี้ยนอกจากว่าที่ให้มากับตัวเครื่อง ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อประกันต่อตัวเครื่องที่ให้มา 3 ปีเพิ่มอีก 1 ปีได้เป็น 4 ปีนะครับตัว Premium Support ก็สามารถซื้อประกันเพิ่มได้เช่นกัน ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ร้าน Ubon Computer ได้เลยครับสำหรับสเปคขนาดนี้คุ้มค่าขนาดนี้นะครับมีจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้าน Ubon Computer ทุกสาขาลูกค้าสามารถเข้าไปชมเข้าไปดู หรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดสเปคได้นะครับสำหรับราคาของโน้ตบุ๊ก Dell Vostro 3430 รุ่นนี้นะครับราคาเต็มจะอยู่ที่ 18,990 บาท เรามีโปรโมชั่นนะครับสำหรับเว็บของ Ubon Computer นะครับสามารถเข้าไปเช็คราคากันได้ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 15,490 บาท เท่านั้นคุ้มมากนะครับ เข้าไปชมสเปค เข้าไปดู review เพิ่มเติมได้นะครับครับแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการ review โน้ตบุ๊กดีๆ ประจำปี 2025 สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ